สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ vip tammada ก็จะมานำเสนอหวยเวียดนามนะครับหวยเวียดนามนะครับก็คือฮานอย vip นะครับฮานอย vip จะออกทุกๆวันเวลาทุ่มตรงนะครับถึงทุ่มครึ่งของทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันวันละ4คลิปนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP คืออันนี้นะครับอันสุดท้ายนะครับ ยังมีอีกตั้งหลายฮานอยทำไม่หวาดไม่ไหวครับประมาณนี้ทำแค่4ฮานอยก็จะสรุปแล้วประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเป๋าตุงเป๋าตุงเฮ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 งนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับหมายถึงว่าทรัพย์มากขึ้นโชคมากขึ้นสุขมากขึ้นนะครับทั้งสมาชิกเก่าทั้งสมาชิกใหม่นะครับโดยเฉพาะสมาชิกเก่าดูแล้วไม่ลืมกดถูกใจให้สักคลิปเลยกดถูกใจให้ทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะ จับตัวไหนก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ รวมกันเอาดวงมารวมกันเนี่ยชนะเจ้ามือนะครับชนะนายทุนนะช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่น2 3 4เน้นที่2กับ3ฟันธงที่2ตัวรองคือ3ตัวกันคือ4นะครับ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับประมาณนี้นะ เมื่อเราได้2กับ3แล้วฟันธงที่2แล้วเราก็มาจัดสาย2สิครับ เอา นี่สาย2นะ นี่สาย3นะ2 3นะครับ จัดไปเลย25 26 27 28 29 35 36 37 38 39ฟันธงคือ2ตัวรองคือ3ตัวกันคือ4เอ้า แล้ว4หายไปไหนล่ะฮะ ใครหาเจอบ้าง4อ่ะ4หายไปไหนลูกฮะ4มา4มา4มาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ามาแล้วอยู่ข้างล่างนี่เอง4 4 7 4 8 4 9นะครับ ถ้าตัวกันมานะถ้าตัวกันมาก็4 7 4 8 4 9จดเอาทุกตัวเลยนะครับ2กับ3เน้นที่2กับ3ถ้าใครไม่มั่นใจนะคู่เจาะนี้ก็ ส่วนมากมัน <laughs> ส่วนมากเขียนมาถึงตรงนี้มันจะออกเลยมาทางนี้นะ เพราะฉะนั้นทางนี้ให้งดเลย <laughs> ให้มาซื้อ2 0 2 1 2 2ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ฝั่งทางนี้มันมักไม่ค่อยออกข้างไหนเขียนมันมักจะไม่ค่อยออกไปออกข้างที่ไม่ได้เขียนเพราะฉะนั้น ไปจับคู่กับที่เหลือข้างที่ไม่ได้เขียนนู่นนะครับประมาณนี้นะลองมันดูซิมันจะเป็นยังไง ชอบหลบหนีจังเลย2กับ3รูดเลยก็ได้นะครับ ขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับฮานอย VIP นะครับสำหรับวันนี้โชคดีครับสวัสดีครับ2กับ3 2กับ3